สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่นะครับวันนี้นะครับมาอีก หนึ่งบ้านนะครับวันนี้ซึ่ง เป็นลานมันนะครับลานมันซึ่งผมผ่านประจำเลยพี่น้องครับเห็นตั้งนานแล้วครับผมไม่ได้เข้ามาสักทีนะครับวันนี้ก็เลยเห็นแบบว่าคนไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่า ผ่านขี่ผ่านทันทีคือคนเอาพวกมันพวกอะไรเอาข้าวอะไรมาขายนะครับกลัวท่านยุ่งนะครับก็เลย ไม่ได้แวะวันนี้ นึกว่าจะไม่ยุ่งนะคนไม่มีแต่ว่านู่นครับ เจ้าของรถก็ นะครับนู่นแหละครับ น่าจะ กวาดอะไรสักอย่างนะครับไถอะไรสักอย่างนะครับไม่แน่ใจนะครับทีนี้ก็ มาดูนกครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวนี้โอ้เสียงเพราะครับตัวนี้ นะครับ นะครับ ใช้ได้ใช้ได้นะครับเสียงเล็กไปหากลางนะครับ อีกตัวหนึ่งเสียงเล็กนะครับเดี๋ยว รอท่านสักหน่อยนะครับก็คงจะมานะครับนกเนี่ยโอ้โหเยอะเหมือนกันนะครับเอาเรื่องเหมือนกัน นะครับยังไง นะครับดูครับ สวยๆหลายตัว นะครับเห็นว่าท่านเป็นคน จังหวัดชลบุรีนะครับไม่คือมาอยู่นี่นานแล้วว่าอย่างนั้นนะครับถาม หลานนะครับหลานท่านนะครับผมเพราะว่ามาอยู่นี่นี่ครับนี่หลานเอาครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ครับยังไงเดี๋ยวขอดูนกหน่อยนะครับ ครับผมเดี๋ยวรอ นะครับก็ดูไปเรื่อยๆครับ น้องครับ หลายตัวอยู่นะครับ ครับตัวนี้เสียงเล็กไปหากลางเมื่อกี้นะครับเสียงเพราะดีนะครับนกตัวนี้ ครับ จะเป็นนกชลบุรีหรือว่าเป็นนกแถวนี้นะครับก็ต้อง รอเจ้าตัวนะครับรอเจ้าตัวมาก่อนนะครับจึงจะได้รู้ ครับ ตัวนี้นกต่อแน่นอนหางหักๆเนี่ยครับ หรือนกใหม่นะครับนกใหม่น่าจะดิ้นนะครับ ก็ใช้สูตรในการบังเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าบังถ้าแขวนอย่างนี้บังคือบังไม่มิดนะครับ <laughs> เพราะว่ามันเยอะ ครับเนี่ย นะครับ เอาโอเคครับโอ้ตัวนี้ หัวแตกครับพี่น้องครับรู้สึกว่าจะดันกง นี่แหละครับอ๋อ ยังไงเดี๋ยวรอดูว่าอะไรยังไงนะครับครับผมมาแล้วครับเจ้าของครับพ่อครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้พ่อชื่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่อตีครับ
ฮะ
ตี
อ๋อพ่อตี
ครับ
นะครับคือพื้นเพถามหลานแล้วว่าเป็นคนชลบุรีใช่ไหมพ่อ
ครับ
โอ้โหเลี้ยงนกมากี่ปีแล้วพ่อ
โอ้ยไม่กี่ปีแล้วเพิ่งจะมาเลี้ยง
โอ
ทั้งเลี้ยงทั้งหยุดทั้งเล่น
้ ครับโอ้
พี่ก็หยุดไป
ครับผมเป็นไงพ่อนกอยู่ชลบุรีแต่ก่อนนี่เยอะไหมพ่อ
เยอะก่อนเยอะผมมาอยู่นี่นานแล้วตั้ง
ตั้ง20-30 ปีแล้ว
ประมาณ 30 กว่าปีแล้ว
โอ้30 กว่าปีแล้ว
ครับมาอยู่เนี่ย
โอ้โห ครับแสดงว่านกแต่ก่อนคือที่อยู่ชลบุรีก็คือเล่นอยู่ใช่ไหมพ่อ
ครับเล่นอยู่พุ่นแล้วก็หยุดไปมาอยู่นี่หยุดแล้วจึงมาเล่นใหม่
ครับอยู่ที่นู่นนี่คือต่อหรือว่ายังไงพ่อหรือว่าเพาะ
ต่อ สายต่อเลย
อ๋อต่อ
ครับ
ครับเป็นต่อดินหรือต่อพะเนียดพ่อสมัยก่อน
ต่อพะเนียด
เคยเห็นการต่อดินไหมพ่อสมัยก่อน20-30 ปีย้อนคืนไป
มองไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น สมัยนั้นผมไม่เล่นต่อแบบต้นไม้อย่างเดียวพะเนียด
ก็คือใส่พะเนียดอย่างเดียว
ครับ
ครับ แต่ทุกวันนี้ครบมีทั้งต่อดินต่อกระโจมต่อกิ่ง
แถวนี้มีหมดแล้วตอนเนี้ย
ครับ คือตอนนี้ก็ยังนั่นอยู่นะพ่อเนาะไม่เปลี่ยนสายเนาะยังเป็นสายพะเนียดเหมือนเดิม
ครับ
ครับผมก็นกประมาณกี่ตัวพ่อผมดูแล้วโอ้โหเยอะมาก
ไม่นับ
ฮะ ถึง
16 17ตัวแล้วนกเขาใหญ่อะ
อ๋อก็คือมี
มีแต่นกงาจำรัดเนี่ยมาให้ จำรัดบ้าน
อ๋อนกนรัต
ครับบ้านปุ้มน่ะ
ครับครับ
มาให้ทำไมเลี้ยงไว้เนี่ยชักตัวเนี่ยมัน6 7
นรัตนี่จะเป็นคนที่ต่อมาได้แล้วไม่ค่อยเลี้ยง
ครับเอามาให้ผมเลี้ยงเนี่ย
ทั้งหมดเลยส่วนมากอะ
นี่6ตัว7ตัวเนี่ยแม่นหมด
นกนรัตหมดเลย
ครับแล้วต่อมาได้
โอ้เฉลยคือเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นนกเฉลยของนรัต
ครับ
ที่แบ่งมาให้พ่อตีใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม มีได้ออกต่ออะไรไหมมีนกต่อไหมพ่อ
มีนกต่อตัวเดียวนั่นตัวนึงตัวเดียว
ไหนให้พ่อขอดูลายหน่อยไหม
โอ้ยนกมันไม่สวยหรอก
ชมลายหน่อยนะครับ ครับผมก็ถือว่าโอ้โหนก
นกสองกุ๊กเสียงเล็ก
นะครับแสดงว่าเป็นนกโซนบ้านเรานี่แหละพี่น้องครับโซนบ้านผมนะครับ เพราะว่านกของนรัตนี่คือ แกจะต่อแล้วแกก็จะ ถ้าไม่ชอบจริงๆแกก็จะเอาให้คนอื่นหรือไม่ได้ยิน
ตัวเดียวเดียว
อันนี้เป็นนกที่ไหนพ่อ
นกผมซื้อมาจากบ้านดงบังเนี่ย
ครับได้เฉลยเท่าไหร่แล้วพ่อ
ไม่ค่อยได้ต่อผมต่อกันได้2ตัว
อ๋อเพิ่งได้2 ตัวอู้
มันไม่มีเวลาไปต่อ ไม่มีเวลาไปต่อ
ครับ เป็นนกเสียง
เสียงเล็กครับนกสองกุ๊ก
อะไรเสียงเล็ก นกของกุ๊กเสียงเล็กนะครับ
ครับ
กี่ปีแล้ววะนกตัวนี้ประมาณ
นกตัวนี้ปีที่3เนี่ย
โอ้เข้าปีที่3
ครับ
ครับ
เขาเก็บเอง
ครับ
หาเรียนหาอยากกินแกง
เป็นนกของใครพ่อซื้อมาแบ่งมา
นกของพ่อใหญ่เขียว
บ่แม่นอะไร
ใหญ่เขียวบ้าน
แต่เขียวบ้านดงบังใช่ไหมครับ
ครับบ้านดงบัง
ครับครับอันนี้คือนกต่อถือว่าเป็นนกต่อหลักเลยเนาะใช่ไหมตัวนี้พ่อ
แบ่งเข้ามา ครับครับครับ นกก็เป็นนกขัดแล้วนกแอบ
ครับ อันนี้คือพูดง่ายๆว่าก็เป็นนกโซนแถวนี้เหมือนเดิมเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับ
มันจะนกแถวนี้นะ
นกชลบุรีก็น่าจะหมดแล้วแหละเพราะว่า
ไม่มีหรอก
มาอยู่นานแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับมีกระต่ายหมดแล้ว
20-30 ปีแล้วนะครับ
ครับ
พ่อ มีตัวไหนเด็ดๆไหมพ่อมีคูอ่าง
มี ตัวเดียวเนี่ย
เอานกที่เป็นนกเฉลยที่นรัตออกมาให้ ไม่มีเด็ดๆแล้วพ่อมี
มีแต่นก
สามกุกอะไรมีไหมหลิวตันไม่มี
มีแต่สองกุ๊กกับกุกเดียว
อ๋อ
แล้วก็ครูธรรมดาเนาะ
ครับ
เขาครูอ่างก็ไม่ให้หรอก
ครับเอาพูดง่ายๆว่าที่ชลบุรีนี่มีแบบเซียนรุ่นเก่าไหมพ่อแบบ
มีครับมีครับ
พ่อได้เรียนตำรามาไหมอยู่ชลบุรี
ไม่ได้เรียนแล้วครับผมก็ดูเอาแบบนี้เราเอาแบบฟังเสียงเอา
อ๋อฟังเสียงเอาแต่ว่ามีใช่ไหมครับมีเซียนรุ่นเก่า
ครับฟังเสียง มีอยู่ครับอยู่ชลบุรี
ก็คือพูดง่ายๆว่า เราไม่ได้ไปเรียนกับเขา
ครับ
เราจริงๆแล้วเซียนรุ่นเก่านั้นน่าจะมีวิชาดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราไม่ได้ไปศึกษา
มันไม่ได้ศึกษาเขา
ครับนี่แหละนะครับ
ผมก็ฟังเสียงเอาไหนเสียงดีเอามาเสียง
ครับ ครับ อันนี้นกต่อไหมนี่พ่อ
นกได้6-7 เดือนแล้ว
6-7 เดือน
ครับ
ผมเห็นตัวหนึ่งพ่อนี่ตัวนี้กี่เดือนแล้วพ่อนกตัวนี้
ไหนตัวไหนตัวเนี้ย
นี่ ครับ
ตัวนี้2 ปีแล้วนี่2 ปีแล้ว
2 ปีแล้ว
ครับ ตัวนั้นก็2
ต่อแล้วใช่ไหมต่อแล้ว
ปีแล้วตัวนั้นน่ะ
โอ้
เอาไปหัดแอบอยู่
เอาไปฝึกอยู่ใช่ไหม
ครับฝึกอยู่
ได้เฉลยหรือยังวะ
ยังเลย
ยังไม่ได้
โดยมากแต่เอาตัวนี้เราไปต่อตัวนี้ไปต่อ
ขอฟังเสียงได้ไหมพ่อ
มัน
เทียบครูไหม
ไม่คูหรอกตัวนี้
อ่ะเป็นนกเทียบไม่ครู
มัน ไม่คู แต่ตัวนู้นคูอยู่ตัวนู้นอ่ะ
ตัวไหนพ่อตัวไหนครับตัวในสุดเอามาฟังเสียงหน่อยพ่อฟังเสียงของ
ตัวไหน ตัวนี้
นกพ่อตีหน่อยนะครับ ครับโอ้โห ไม่ค่อยได้เข้ามาเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นลานมันนะครับเพราะว่ากลัวแบบว่า
มันจะคู กันว่าหรอมันไม่เคยจดคูเทีย
แก งานนะครับทำงานก็ไม่อยากมากวนนะครับวันนี้เห็นรถไม่ค่อยเยอะ นะครับก็เลยมา
มันจะคูปะ ไม่เคยจดคูที ไม่คูแล้วกันคูมา คูอยู่
เสียงเล็กทั้งคู่เลยนะครับ
เสียงเล็กน่าคู่
ครับ
เสียงเล็ก
ตัวนี้นกต่อหลักมัน นั่นอยู่แล้วนะครับมันจัดจ้านอยู่แล้วนะครับ ครับโอ้ ดูตัวหน่อยนะครับตัวที่มาใหม่ตัวนี้เสียงเล็กกว่าเนาะ
เอาเลยเอาเลย ครับ
พ่อ นะครับ ก็ เป็นธรรมดาครับบางทีนกเนี่ยคือมันจำกันได้นะครับนกที่
อยู่ใกล้กัน
โอ้ ครับคือพูดง่ายว่ามันจะมีตัวคุมครับเขาจะรู้เขาจะแบ่งกันเองเลย นะครับ ครับ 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 พ่อไหนขอดูตัว2 ปีนี่พ่อมันไม่คูจริงนะครับนก2 ปีนะ
ผมจดไม่คูอ่ะ
โอ้ครับลองดู
แต่เอาไปแต่ต้นไม้มันเห็นนกมันเห็น
เอาขึ้นต้นนี่ขันอยู่เนาะพ่อเนาะ
นกป่ามันคู
โอ้
ผมจดไม่คูที แต่ไปต้นไม้มันคู่เห็นนก
โอ้ดีแล้ว ไม่ได้ใจหวาน ไม่ดีเลย
ครับไม่คูครับไม่คูลักษณะนี้
ไม่คูไม่เคยคูเลยเนี่ย
นะครับ ตัวนี้ขามันจะออกแดงๆนะครับพี่น้อง แต่ว่านกเสียงเพราะนะพ่อเนาะผมได้ยินมันขันอยู่นะครับ
เพราะอยู่ตัวนี้
ครับ นี่ ครับดูครับขานี่แดงแป๊ดเลยครับนก
เห็นผมเดียว
จะขึ้น แต่เคยเข้าพะเนียดแล้วนะพ่อเนาะ
ครับเข้าแล้ว
เนาะ
เข้า 2-3 ทีแล้ว
สองสามทีเป็นไง
มันไม่ได้
เล่นดีไหมพ่อ
มันไม่ได้เลยนก
ฮะ
มันไม่ได้เฉลยที
โอ้ไม่ได้เฉลยแต่ว่าเล่นดีไหม
เล่นดีอยู่ครับเล่นดีอยู่
แต่ว่ายังไม่ได้เฉลย
ครับ
ครับเนี่ยครับแข้งมันจะออกเป็นแดงๆนะครับ เนี่ยแข้งตัวนี้จะออกเป็นช้ำๆครับนะครับดู อ๋อ อันนี้คือเป็นนกหนึ่งกุกนะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
ครับครับนกกุกเดียว
แต่ว่าเล็บสั้นนะครับเล็บสั้นฝั่งนี้นะครับ นิ้วนาง นะครับฝั่ง ขวานะครับ โอ้นกพ่อมีแต่โทนใกล้เคียงกันนะพ่อเนาะ เป็นเสียงเล็กไปหากลาง
เล็กครับเสียงใหญ่เสียงใหญ่ไม่มีเลยอ่ะ
อย่างเงี้ย เสียงใหญ่ไม่มีเลย
ครับ
นะ
ไม่มีเลยเสียงใหญ่
ชอบไหมพ่อเสียงใหญ่
ไม่ค่อยชอบผมชอบเสียงกลางครับ เสียงกลางผมชอบเสียงกลางเสียงใหญ่ผมไม่ค่อยชอบ
ชอบเสียงกลาง
ครับ
ครับ ครับโอ้ตัวนี้ก็ขันเพราะนะพ่อนี่
เนี่ยตัวนี้ก็เพาะอยู่เนี่ย
แต่ว่ายังไม่ได้เข้าพะเนียด
ยังเลยมีเนี่ยมีตัวนี้กับตัวนี้ที่เข่าสองตัวเนี่ย
อ๋อที่ว่าเป็นนกใหม่เนี่ยเนาะใช่ไหมเนาะอันนี้ก็เป็นนกต่ออยู่แล้ว
ครับนะครับ ที่เคยเข้ากันเนี่ยสองตัวเนี่ย
นะครับผม
มันจะเป็นนกใหม่หมดแล้วนกของรัฐบาลก็มาให้
ครับ
6 ตัว 7 ตัวนะ มาต่อมาได้ก็เลยมาเลี้ยงเลย
ครับครับครับ ก็ ประมาณนี้แหละพี่น้องครับมี ตัวนี้ก็เสียง เอ็กไปหากลางนะครับ
มีแต่เล็กเล็ก
ครับ
เล็กกลางเล็กกลาง
โอ้แต่ว่าตัวนี้ขันพ่อจังพ่อขอชมอีกตัวสุดท้ายไหมพ่อขอดูตัวนี้ตัวสุดท้ายค่ำแล้วพี่น้องครับ ต้องรบกวนนะครับคุณพ่อแล้วล่ะนะครับ ที่ มันค่ำแล้วครับ 6:30แล้ว นะครับ ไม่แน่นะตัวนี้อาจจะคู
คูเลยไม่เคยจดสักที
ไม่ แล้วพ่อ
ผมไม่เคยจดละนกใหม่เลยไม่จด
ถ้าไม่ดีก็เอาออกแต่ว่าผมว่า น่าจะไหม
โอ้ยฟังกูได้เสียบนี่กูเพื่อน
โอ้ตกใจ
รถ
มอไซค์ครับผม
เตรียมรถเตรียมรถ
โอ้ จบเลยครับแบบนี้ <laughs> จบครับจบ ตกใจแล้วนะครับอ้าว ดูตัวเลยแล้วกันนะครับ ประมาณกี่เดือนนะพ่อตัวนี้
มัน7 เดือนครับ
7 เดือนครับ มีคารมมีอะไรยังพ่อมันปล่อยให้ฟังหรือยังครับ
สงสัยไม่มีหรอกมันขันแต่ธรรมดา
ครับ ค่ำแล้วด้วยพี่น้องครับ โอ้เสียงเล็กนะครับส่วนมากนะครับนก
เสียงเล็กอะ
ของพ่อตีจะชอบนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับเขาก็จะเป็นนี้แหละนะครับบางทีก็ คัดไว้เฉพาะเสียงที่ชอบเนาะเนาะ
ครับ
บางทีเจอเสียงที่ไม่ชอบก็อาจจะแบ่งหรือปล่อยไปก็แล้วแต่ตรงนั้น
ผมปล่อยไปหลายตัวเนี่ยปล่อยออกไปเนี่ย
ครับส่วนมากก็จะเก็บ
มัน เลี้ยงไว้นานมันไม่ยอมมาขึ้นทักทีมันไม่ยอมขันยอมอะไรเลยปล่อยว่า2-3 ตัวแล้วปล่อยไปเนี่ย ของมาจังหวัดมาเดี๋ยวก็ตัวไหนไม่นี่ก็ปล่อยอีกเลย
พ่อจำได้ไหมตัวที่มันไม่ขึ้นเนี่ยตัวที่มันขึ้นยากๆเนี่ยลักษณะมันจะเป็นยังไงพ่อที่เห็นอยู่ในกรง
มัน ไม่ค่อยขัน
ฮะ
มันไม่ค่อยขันเลย
มันไม่ค่อยขันเลย
ครับมันไม่ค่อยขันเลยไม่เหมือนตรงนี้ผมยังขัน อันนี้มันเล่นไม่ที่ผมปล่อยไปนะมันเล่นไม่ขันเลยมันนานๆวันเนี่ยมันจะขันแค่คำเดียว2
ครับ
คำเนี่ย
แค่นี้
ครับ มันไม่ได้ขัน
แล้วมีการดิ้นไหมพ่อมีอาการดิ้นไหม
มันก็ดิ่นนิดหน่อยละ เลยปล่อยว่ามันขันแบบมันขันไม่เหมือนกับ
ไม่เหมือนพวกนี้พวกนี้ก็คือขันบ่อยขันเต็มเสียงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับครับ ครับขันบ่อยขันเรื่อยๆ
ก็คืออันนี้ พ่อเลยปล่อยไปเป็นเหมือนกันไหมที่ปล่อยไป 2-3 ตัวเนี่ย
เป็นครับเป็นครับแบบเดียวกัน
แบบเดียวกันเลย
อันนี้ผมก็จะปล่อยอีกตัวไหนมันเลี้ยงไว้นานนี่แต่มันขันมันไม่ค่อยขัน
ประมาณเท่าไหร่เลี้ยงไว้ประมาณคิดว่า ค่อยจะปล่อย
ประมาณเกือบปีที่ผมเลี้ยงอ่ะ
เกือบปี
ครับ
อย่างเช่นตัวนี้เนาะเมื่อกี้มันยัง6
ปีกว่า
เดือนนี่มันขันแล้ว
ครับ
เห็นไหมยังขันเต็มเสียงแล้ว
นั่นแหละ เลี้ยงเกือบปี
อันนี้ก็คือเก็บไว้
มันแต่ว่ามัน อยู่แบบเก่าว่ามันไม่
อ๋อไม่ไปไม่อยู่ที่เดิมเหมือนแบบว่า
ไปมันไม่เรียกไม่ครับมันไม่เรียกไม่อะไรเงี้ยมันแต่โยนขันโยนแบบเนี้ย
ครับ
เลยปล่อยมันไป
แทนที่จะขึ้นจะขันจะเรียกจะคูแล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่าเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ก็พิจารณา
แล้วก็ปล่อย
ปล่อยนะครับผมโอ้วันนี้ก็ถือว่า เข้ามาเยี่ยมค่ายนะครับของตรงนี้คือผมผ่านประจำครับผ่านมาเป็นปีแล้วล่ะแต่ว่าไม่ได้แวะสักทีนะครับ
ครับ
เดี๋ยวรอบหน้ายังไงก็ เดี๋ยวมาเล่นด้วยใหม่นะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับคุณพ่อ
ครับ
ตีนะครับวันนี้ที่ ให้นะครับผมมาเยี่ยมค่ายนะครับรับชมนกนะครับท่านเป็นชอบพูดง่ายว่าท่านชอบนกเสียงเล็ก <laughs> แล้วก็เล็กไปหากลางแล้วก็เสียงกลางนะครับส่วนมากก็จะเป็นโทนไล่เรียงกันเลยนะครับประมาณนี้เอาละครับพี่น้องครับก็ คงเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับรอบหน้ายังไงเดี๋ยวมีทีเด็ดยังไงเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมาดูใหม่นะครับเพราะว่านกมันเข้าออกอยู่เรื่อยนะว่าเนาะเผื่อมีแต่ไม่แน่นะอาจจะมีของดีแต่ว่าพ่อตีไม่บอกเฉยๆตัวนี้อาจจะห่วงไว้
ครับ อย่างนี้แหละ
<laughs> เอาโอเคครับผมก็วันนี้ครับผมเช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งมาทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับพ่อตีนะครับพ่อไปก่อนครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ